ครับ ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้นอนเลย
ย่างกลับห้องนี่เป็นกิโลกูท้อเลยว่ะ
ใช่ไหม คือเนี่ยไปกินข้าวมา ข้าวก็กินไม่ได้ แล้วต้องมาเดินกลับห้องอีก รถมีดีๆก็ไม่กลับ เวียนจริงๆ เฮ้ยอะไรนะพี่ตั้มอุ้ยกุ้ง
เฮ้ย โอ้ต้องตายหาเลย
กุ้งครับทุกคน
มันนอนเนี่ยน่ะ
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะพี่ตั้ม
อันนี้กุ้งแม่น้ำเนี่ย
อันนั้นน่ะ กุ้งลายเสือไม่ใช่หรอ
กุ้งแม่น้ำ กุ้งอะไร
ไม่ใช่แม่น้ำมันต้องตัวใหญ่กว่านี้นี่หัวต้องใหญ่กว่านี้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันกุ้งไอ้นั่น กุ้งกุล่านั่นน่ะ ตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำ
พี่มั่วหรือเปล่า
ใหญ่ตัวดำอ่ะ
มั่วหรือเปล่า
กุ้งตัวดำในแม่น้ำตัวใหญ่กุ้งกุล่ากุ้งพระราชินีกุ้งในพระเทพน่ะ
แข่งกันไหม
อันนี้
อะไรนะพี่ตั้ม วิ่งแข่งสภาพอย่างนี้นะ
เอาไปเที่ยวผมจะวิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้
เอาต่อให้กิโลนึงเอา
ดีก็ไม่วิ่งอ่ะแป๊บเดียวเลย
เอานี่
โอ้ ร้อนชิบหายทำไมโอเอกันกันจังเลย ไม่เอาไม่ใช่ซียูนี้ ไม่ใช่ซียูนู่น <laughs> ก่อนไม่ปิดซิปอย่างเฮียเนี่ยนี่
เอาพี่โอ้ย เบิดน้ำมันแล้วเติมน้ำมัน
เดี๋ยวเรายังไม่บอกท่านผู้ชมเลยว่าเมื่อคืนพวกเราไปทำอะไรกันมา
โอ้โห
ตืดตืดตืดเราก็แค่หลงทาง
คือเราไปตืดตืดกันครับ
เราไม่ใช่เราหลงทาง
มีแล้วไม่กลัวเมียเอ่อโกรธเหรอครับ
ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าปิดโทรศัพท์หนีหมดแล้วครับผม
<laughs> ไอสัตว์มีอาฆาตด้วย
กลัวที่ไหนเมีย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาฆาตกูทำไม มีอาฆาตด้วย ไม่ได้อาฆาตไม่ได้ โอ้ไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเลย เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เที่ย
คาแชคาน
หนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับพี่ตั้ม
เนี่ยนี่ประเทศเราก็มีนะเสาไฟฟ้าเนี่ยที่นี่ก็เกาหลีก็มีครับไฟฟ้า
ดูครับเสาไฟฟ้าของเกาหลี
เออ
โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้บขส
เออนี่นี่นี่ครับนี่ตามตาม นี่ตามผมมาเลยครับพี่น้องนี่ผมจะพาไปดู บขสของเกาหลีนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือบขสของเกาหลี
มีทุกสายนะครับ ไป
มันจะเป็น นี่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 ว่าเขาแบบครับผมผมจะพาไปดู ไอ้บขสของเกาหลีนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับมีสายแดงสายน้ำเงินแล้วก็สายเขียว
ไปเขา
แต่ผมแต่ผมไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับเพราะว่าแต่ว่ารู้แต่ว่ารถมันมาแล้วผม
เออ
สำหรับ บขสเกาหลีเราก็ได้เห็นกันแล้วครับเป็นอย่างนี้ครับกว้างใหญ่ไพศาลครับ
ไปตั้งแต่เหนือจดใต้
ไปตั้งแต่ใต้จดเหนือครับ
เอา บอกยังบอกยัง โอ้โหรถ
เราก็เดินไปเรื่อยๆครับแล้วไปดูว่าจะมีอะไรต่อ
ระยะทางจาก ที่เราไปกินข้าวจนถึงโรงงานก็จะประมาณ น่าจะประมาณกี่กิโลได้พี่ตั้มนะ
ไม่ต่ำกว่าสามกิโลครับ
น่าไม่ต่ำกว่าสามกิโล
ถูกต้อง
ผมจะพาทุกคนเดินตั้งแต่กิโลแรกจนไปถึงโรงงานเลย
แต่ว่า ไม่ต่ำกว่าประมาณ สองพันเก้าครับ นี่ครับสำหรับห้องพักเกาหลีห้องพักเกาหลีก็จะเป็นอย่างนี้
อพาร์ตเมนต์เนาะ
คล้ายๆบ้านเราครับ แล้วเข้าไปต้องเสียตังค์
แต่เขาว่าอพาร์ตชื่อไออพาร์ตเมนต์ที่เกาหลีห้องเล็กมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับดูทุกคน
เออ ประมาณสามคูณสาม
นี่ครับใต้อพาร์ตเมนต์ก็จะมีร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน เอานึกว่าวิ่ง
นี่นะครับผมจะพามาดูนี่ครับพี่น้อง มันเป็นทะเลสาบหรือว่าเป็นสะพานก็ไม่รู้ครับ
อืมสวยมากเลยทุกคน
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนี่ยต้องฝนตกมานี่ครับ เพราะว่าเกาหลีช่วงนี้ฝนตก
ระวังรถ
มันไหลนี่ครับ ดูสภาพนะครับ ฝนตกหนักหลายติดต่อกันหลายวัน ดูครับพี่น้องครับโอ้โหน้ำใสสะอาด
และช่วงหน้าหนาวมันจะมีปลาอเมซอนเอ้ยไม่ใช่ปลาแซลมอน
มันก้อนหินอ่ะ
ปลาอเมซอนนะครับปลาแซลมอนมาด้วยนะครับ
ยอด
เอาต้องระวังรถด้วยนะครับ อือหือ
น้ำใส เป็นทะเลที่เยอะในยูทูบ อันนี้เรียกโซฟาครับ หรือว่าที่นั่งเอง
อันนั้นครับคนเยี่ยวครับ
โอ้นี่ครับผมจะพามาดูนี่ครับนี่ อันนี้รถถังของเกาหลีนะครับหรูหราขนาดนี้นะครับติดแอร์ให้อย่างดีเลยครับเนี่ย
อันนั้นอันนั้นคนทำอะไรกำลังทำอะไรครับ
อันนั้นคนยิงกระต่ายครับ ไอ้บ้าเอ้ยยิงกระต่าย จะพา
<laughs>
ครับนี่ก็เป็น รางรถไฟนะครับเนี่ยไม่ไม่ใช่ รถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเป็นรถไฟครับ รถไฟฟ้าเฉย
อู้นั่นสวยมากเลยอะพี่ดูดิ
ผมจะพามาดูน้ำพุครับที่เกาหลีมีน้ำพุ ธรรมชาตินะครับน้ำพุเนี่ยน้ำพุธรรมชาติมันจะไหลออกมาเป็นช่วงๆนะครับเนี่ยนี่ต้องดูน้ำพุธรรมชาติไหลมาเป็นช่วง
<laughs>
โอ้โห
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ผมเห็นลินหุ้ยแล้ว อันนี้เป็น สนามฟุตบอลแล้วครับ แล้วก็บางทีเขาก็มาเล่นเบสบอลที่นี่ด้วย เป็นสนามของชุมชนนะครับ ข้างในนั้นก็จะเป็นยิมเป็นกีฬาในร่มนะครับ ก้มแล้วแทง
ที่นี่เขาเรียกว่าสนามเหนื่อยครับ
ทำไมเรียกว่าสนามเหนื่อย
มันก็มันเตะบอลมันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อยมันเล่นมันก็เหนื่อย อ้าวนี่คือดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกทองครับ <laughs>
ไม่ใช่ผมนะครับผมไม่ใช่ดอกทอง
เฮ้ยตั้มคันแบบ
ไม่แค่เป็นแค่
มาจะเอาบทไปจากเงาะป่า <laughs> โอ้โห มา เออคือข่อย
เม็ดบะเป้งเลยเนี่ย
เป้งคืออะไร
อะไรคือหมูปิ้ง
กินได้ไหม อันนี้ขอเราจะลองชิมให้ทุกคนดูว่ามันกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวฝาบ
<laughs>
คนเราเกิดมาธรรมชาติไม่ตายง่ายหรอก
ใช่ เราอยู่กับธรรมชาติเรากินอะไรก็ได้ มันไม่มีอะไรมีพิษหรอกในโลกนี้นะ
อันนั้นแค่ขี้แตก
สิ่งมีชีวิตอย่างเดียวที่มีพิษก็คือผู้หญิง ใช่ไหมครับ
ร้ายแรงร้ายแรงร้ายแรง
<laughs> บ้านเขาก็มีเหมือนเราเลยเนาะ
ที่บ้านผมไม่เรียกรถเข็นนะครับเรียกรถยู
อันนี้ก็ต้นอะไรครับคุณคุณ อันนี้คือคนเลวนะครับ กล้องจับได้หมดเลยเมื่อกี้ คนดีอย่างเราก็ต้องเอามาเก็บนะครับ ซนจริงๆ อืมอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเก็บขยะนะครับ เอามาขาย แต่ที่ทุกคนน่าสังเกตได้คือ ดอกทานตะวัน น่าจะมี อยู่ทั่วไปเลย เอาเด็ดเอามาอีก เอาละครับ เอา
ฮ่าเจ้าชายดอกทานตะวัน เจ้าชายดอกทานตะวัน
<laughs> เขาเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เหลืออะไรแล้วในชีวิต
ไม่หามึงเลย